สวัสดีครับผมชื่อน้ององศา ตนุภัทร ปล้องไหม 3 ขวบ วันนี้น้องจ๋า มีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และฟังกันได้เลยครับ เต่ากับ กระต่าย บ่ายหนึ่ง กระต่ายกับเต่าเจ้ากระต่ายก็อวดว่าตัวเองวิ่งเร็วจนวันนี้เขาก็ทันได้พบกับเจ้าเต่าที่ก็เดินความเยี่ยมผ่านมาเมื่อเห็นดังนั้นเจ้ากระต่ายหัวเราะ และก็พูดเลียนว่านี่เจ้าเต่าน่าจะวิ่ง แต่นี้ แต่ถึงบ้านล่ะ เจ้าเต่าจึงนั่งมาเองจึงโบ เลยพูดตอบไปว่า แต่ข้าเดินช้า แต่ข้าเท่ากับ ทุกวันถ้าอย่างนั้นมาวิ่งแข่งกันไหมล่ะเจ้ากระต่ายจึงตอบตกลงพร้อมหัวเราะ ตัวเจ้าเต่าเดินช้าแต่เจ้าชนะข้าได้ยังไงเมื่อถึงวันแข่งขันเจ้าต่ายได้วิ่งจากที่ต้นเต้าไปด้วยความเร็วเต็มที่เท้าถึงหน้าเจ้าเต่าไปไกล เลยคิดว่าคงยิบตาเจ้าเต่าเดินมาถึงนึกในใจ ว่า มันเจ้าของรีบ เอาแรงสักหน่อยดีกว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้วในเมื่อหน้าเจ้ากระต่าย ก็ฝืนหลับไป ตัวเจ้าเต่าก็นอนกลมเลยไม่เหน็ดเหนื่อยจนเกือบจะถึงเส้นชัย ส่วนเจ้ากระต่ายที่เผลอหลับไปก็จะต้องตื่น แต่ไม่ทันไรเจ้าเต่าได้เข้าสู่เส้นชัยแต่แล้ว ใจ ร้องไห้ เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้ากระต่ายรู้สึกเสียใจมากที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเต่าเพียงเพราะความประมาทของตัวเอง นิทานเรื่องนี้ ผมได้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขอบคุณครับ